สวัสดีครับ วันนี้ส่งงานรถวางเครื่องอีกหนึ่งคัน RAV four วาง สาม S F E Twincoil คันนี้เครื่องเดิมเป็น สาม S F E จานจ่ายนะครับ อายุการใช้งานก็มามากแล้ว เจ้าของต้องการให้เปลี่ยนเครื่องตัวใหม่ ทางเราได้คัดเครื่องสภาพสวยๆเข้ามานะครับ แต่คันนี้พิเศษกว่าคันอื่นคือเจ้าของต้องการตัดระบบขับสี่ออก ซึ่ง RAV four เดิมๆมันเป็นระบบขับสี่ คันนี้ก็เลยกลายเป็น RAV two เป็นระบบขับสองแทนนะครับ การวางเครื่องก็เหมือนปกติทั่วไปเลย ลูกยางแท่นเครื่องตัวหน้าใช้ของเดิมได้นะครับ ส่วนอีกสามตัวก็ต้องดัดแปลงนิดหน่อย เพราะเนื่องจากตัวนี้เป็นขับสองแล้ว ลูกยางแท่นเครื่องหน้า เปลี่ยนเป็นลูกยางแท่นเครื่องเบิกใหม่นะฮะ ราคาเอาเรื่องอยู่ แต่ส่วนใหญ่รถอายุ ยี่สิบ ปีก็มีทรุดบ้างนะฮะ ก็เลยจำเป็นต้องเบิกใหม่ เนื่องจากของเทียมสู้ของแท้ไม่ได้ แผงแอร์เจ้าของสั่งเปลี่ยนใหม่ เนื่องจากฟินมันล้มไปหายากเหมือนกัน แล้วก็ราคาเอาเรื่องอยู่นะครับสำหรับรถ RAV four หม้อน้ำอลูมิเนียมนะครับ เป็นหม้อน้ำอลูมิเนียมที่เราสั่งทำตามแบบของเดิมสามารถใช้ตัวกิ๊บล็อกเดิมได้เลยนะครับ ไม่ต้องดัดแปลงอะไร ส่วนพัดลมก็เป็นพัดลมสเต็ปแรงสองใบ บังลมอลูมิเนียมนะครับ สเต็ปแรงมากไม่ต้องมีปัญหาเรื่องความร้อน ไม่ต้องกังวลเรื่องความร้อนเลยนะครับ เรือนไมล์ตัวนี้เครื่องเดิม สาม S F E แต่เป็น สาม S F E Twincoil ฉะนั้นต้องมีการแปลงสัญญาณวัดรอบมา อ่ะ เดี๋ยวลองสตาร์ทดูกัน ไมล์ขึ้นครบนะครับ เสียงท่อพูเล็กน้อย เดี๋ยวให้ทางผู้ส่งงานเอาไปแก้เอา ความเร็วขึ้นปกตินะครับ แต่มีคลิปทดลองขับให้รับชม ไมล์ความเร็ว ความร้อนเกณฑ์น้ำมัน วัดรอบขึ้นปกตินะครับ ไมล์ตัวนี้เปลี่ยนมาใหม่ เพราะ RAV four ส่วนใหญ่ไมล์ชอบพัง มีปัญหาตลอด เป็นอาการโรคประจำตัวนะครับ เนื่องจากคาปาเสียแล้วก็ตัวเฟืองไมล์ข้างในมันเสีย เฟืองปั่นข้างในนะฮะ อันนี้ใส่ไมล์ญี่ปุ่นให้เลยใหม่ๆ เจ็ดหมื่นกิโลนะครับ คันนี้ก็เสร็จเรียบร้อย รอเจ้าของมารับจากชลบุรี วันนี้ทางเราขอลาไปก่อนเพียงเท่านี้นะครับ หากลูกค้าท่านใดสนใจวางเครื่อง สาม S ทุกตระกูล สาม S F E สาม S Beam สาม S Turbo หรือซ่อมแก้ไขซ่อมบำรุงนะครับ สามารถติดต่อมาได้ที่ ศูนย์ แปด หก หก สอง สี่ ห้า เก้า สี่ สอง นะครับ สาม S Engine Parts บริการรถสไลด์ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง วันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ กับเจ้าพัดลมแรงๆ สองสเต็ปสองตัว หายห่วงเรื่องความร้อน สวัสดีครับ